เที่ยงคืนกว่าแล้วเนี่ย
มามาหมดเลยได้นะเดี๋ยวเอาบี้ไปทางโน้นดิ
ก็ตรงไหนก่อนบอกนะ
เดี๋ยว
สุดยอด
เดี๋ยวให้เขาส่งให้
ของเราต่างหาก
ที่รู้อ่ะเดี๋ยวให้น้องพี่ศักดิ์ช้าไปนิดนึงบอกให้ไปเอาเสื้อริเวอร์มา
ท่าน
ไม่เป็นไร
ผมไว้ก่อนพี่
โอ้ยเราหน่อย
ยังเสีย
ผมได้เลย ปิดหรือเอาปิดก็ได้วะ
เฮ้ยทำไมเอาขยะไปด้วยอ่ะ
เอาไอ้
ของเราไหนข้าวอยู่เดี๋ยวมีบอลขยะเลยอ่ะ
มีกัน
ไป
เอ็มออกไปโน้น
ได้ค่ะได้เลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ
ไปนี้แหละ